สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบุ แผนพิจารณาการยกหนี้ให้เกษตรกร จะผ่านการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ พร้อมทั้งเสนอให้ธกส พิจารณาแนวทางการบรรเทาหนี้ให้เกษตรกรในระยะยาวด้วยค่ะ นายปิติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรครบรอบ สามสิบหก ปีว่าอยากฝากให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรไปดูแลเรื่องน้ำซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในภาคเกษตรกรรมโดยประสานกับท้องถิ่นในการพัฒนาโครงการชลประทานขนาดเล็กทั่วประเทศ สำหรับในส่วนของการยกหนี้ให้เกษตรกรคงจะผ่านการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ ขณะที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ก็เตรียมประกาศเลื่อนชำระหนี้ให้เกษตรกรออกไปบางส่วน อย่างไรก็ตามอยากเสนอให้ธกส พิจารณาแนวทางการบรรเทาหนี้ในระยะยาวหรือเลื่อนหนี้ออกไปอีกระยะเพราะจากการประเมินภาวะเศรษฐกิจโลกน่าจะใช้เวลาฟื้นตัวอีก หนึ่งถึงสอง ปีซึ่งมีผลกระทบต่อราคาสินค้าโดยเฉพาะสินค้าเกษตร กระทรวงสาธารณสุขเปิดสองแอปพลิเคชันเตือนภัยสุขภาพบนสมาร์ทโฟนให้ประชาชนได้ติดตามข้อมูลของอาหารยาและเครื่องสำอางที่เป็นอันตรายค่ะ นายแพทย์รัชตะรัชตะนาวินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงการจัดทำแอปพลิเคชันทำดี Drug Alert และ อย. Smart Application ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ว่าเพื่อเตือนภัยสินค้า ยา เครื่องสำอาง และอาหารอันตรายให้ประชาชนรู้เท่าทันพิษภัยของผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งจากการเฝ้าระวังที่ผ่านมาพบว่ามีลักลอบใส่สารต้องห้ามและสารผิดกฎหมายอย่างต่อเนื่อง เช่นใส่สารสเตียรอยด์ในยาชุดและยาสมุนไพรแผนโบราณทำให้ผู้ใช้ติดสเตียรอยด์และเกิดปัญหาโรคคุชชิงซินโดรมโรคความดันโลหิตสูงและเบาหวาน นอกจากนี้ยังพบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและเครื่องสำอางที่ใส่สารไซบลูทามีนไฮโดรควิโนนกรดวิตามินเอสารปลอดและสารบอแร็กซ์กันบูดด้วย สำหรับข้อมูลในแอปพลิเคชันมาจากการเฝ้าระวังผลิตภัณฑ์อาหารยาและเครื่องสำอางที่จำหน่ายในชุมชนหมู่บ้านทั่วประเทศ นอกจากนี้ยังสามารถตรวจเลขที่ใบรับแจ้งเครื่องสำอางรวมทั้งส่งเรื่องร้องเรียนได้ด้วยผู้ที่สนใจสามารถติดตั้งได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยแอปพลิเคชันทำดี Drug Alert ระบบปฏิบัติการ Android ค้นหาคำว่าทำดี Drug Alert ใน Play Store ส่วนระบบ iOS สามารถดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทำดี ดอท โอ อาร์ จี alert และ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม เอส ซี ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช สำหรับแอปพลิเคชัน อย. Smart Application ค้นหาคำว่า อย. ระบบก็จะแสดง อย. Smart Application ให้เลือกค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวกีฬาค่ะ เอเวอรี่ แบล็กลีย์ชุดทำ ยี่สิบ คะแนนให้บอสตันเซลติกเปิดบ้านพิชิตชัยเหนือปรูมูขออภัยค่ะ เหนือบรูคลิกเน็ตนะคะ บาสเกตบอล เอ็น บี เอ เป็นการดวลกันของ สอง ทีมจาก Atlantic Division บรุกลินเน็ตทีมอันดับ สาม เปิดบาร์เคลเซ็นเตอร์รับการมาเยือนของบอสตันเซลติกอันดับ สอง ของโซนเดียวกัน สอง ควอเตอร์แรกทั้ง สอง ทีมเล่นกันสูสี บรูคโลเปส dunk ทำแต้มให้เจ้าบ้านเน็ตนำ ยี่สิบหก ต่อ ยี่สิบเอ็ด คะแนน ก่อนที่โจนัส เจเรปโก ฟอร์เวิร์ดชาวสวีดิช dunk ให้เซลติกตีเสมอ ยี่สิบแปด ต่อ ยี่สิบแปด คะแนน และเคลลี่ โอลินิก ชูตสามแต้มให้เซลติกส์นำ ห้าสิบสี่ ต่อ สี่สิบเก้า คะแนน เกม สอง ควอเตอร์ท้ายเจ้าบ้านเซลติกยังเป็นฝ่ายชูตทำคะแนนนำตลอด จบ สี่ ควอเตอร์ บอสตันเซลติกส์เปิดบ้านชนะบรุกลินเน็ตไป หนึ่งร้อยสิบ ต่อ เก้าสิบเอ็ด คะแนน โดยเกมนี้เอเวอรี่ แบรดลีย์ของเซลติกชูตทำ ยี่สิบ คะแนน ช่วยทีมเก็บชัยเป็นเกมที่ ยี่สิบเก้า หยุดสถิติแพ้ติดต่อกัน สาม นัดรวดค่ะ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวภูมิภาคได้ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและข่าวภาคค่ำได้ในเวลา สิบแปดนาฬิกา วันนี้ดิฉันการพิชาแสนเสาลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ข้อที่ สิบเอ็ด มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำหรือกิเลส มีความละอายเกรงกลัวต่อบาปตามหลักของศาสนา ข้อที่ สิบสอง คำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมและของชาติมากกว่าผลประโยชน์ของตนเอง